สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับ
เล่นน้ำก่อนลูกเล่นน้ำก่อนแล้ว
ดู พี่น้องก็จะอาบน้ำนะครับจะเล่นน้ำอ่ะ ดูดิ จะกล้าลงไหมเอ่ยนะครับ นี่ ยายอาบให้หลานหน่อยวะ เอาขันนะมีขันอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันนี่งงง
มานี่มาหลับมาเร็วยายอาบน้ำให้เร็ว
เลยเลยเลยพี่มากมีก็ไม่กล้า ดู
เร็ว
มันนี่ก็จะเล่นกับพี่มากมีนะ ยายอาบน้ำให้เฮ้ยสดชื่นสดชื่น
จะไรยายลงเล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 ย
เอ้ ยสดชื่นสดชื่น โอ้ไปนู่นแล้ว พี่มากมีก็มาเล่นกับน้องอ่ะ มากมีกลัวน้องด้วย มากมีกลัวน้องใช่ไหมมากมี มาละมามาเอ้ยมา เลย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  เลยเลยเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย หาอะไรนั่นฮะหาอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยจะอาบเองบ่นั่นฮะ คุณ วันนี้จะอาบน้ำเองแล้ว เฮ้ย
มายายจับสาย มาละเร็ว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 
ไปนู่น ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเร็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 ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเล่นน้ำเร็ว
เร็ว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 
มามีไหม
ยายสาดให้มากมีหน่อยเอ้ย
มามีก็จะอาบ
มากมีตกใจแม่นยังเนาะบ่เคยถึงน้ำมาโดนแล้ว เออเอามากมีอาบ
มามีก็อาบเอง
เออ มาสู้ไปมาสู้บนเอ้ยมานี่เร็ว
อาบด้วยแล้ว
มานี่ เอ้ยมานี่เร็ว เร็วเร็วเอากับพี่มากพี่มากมีกลัวน้อง เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว
มามันนี่มาอาบน้ำเร็ว เร็วเร็วยายอาบให้เร็ว
เอาอันนี้อ่ะ นี่ เร็ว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 โอ้โหคันคันคัน โอ้โอ้ เอาไปไหนแล้วนั่น นี่ ช่วยยายทำความสะอาดละ เอาช่วยยายทำความสะอาดเร็ว เร็ว มันนี่จะช่วยยายนะครับ มันนี่เป็นช้างขยัน เอา กวาดกวาดกวาด กวาดกวาด
ถอยหน่อยโบโบถอยหน่อยโบ
มันนี่จะช่วยยายนะครับ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมากมีเป็นไร
มีคัน
คัน อาบน้ำไม่พอสะอาดนะครับ วิ่งหน้าวิ่งหลัง แต่ละเชือกนะครับผม ไปอาบให้มันนี่หน่อย มันนี่เลย
มาอาบมาลูกหลานมา
เร็วเร็วเร็ว
มาละมาเล่นน้ำเร็ว ละเล่นน้ำเร็วเนี่ยนี่
เร็วเร็วเร็ว
นี่เร็ว นี่เล่นน้ำแล้วนี่
เร็วเร็วเร็ว สาดเลยยายสาด สงกรานต์เป็นจะได นี่มาแล้ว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  อุ้ยสดชื่น สดชื่นสดชื่น เออสดชื่นนี่อีอีอี อีอีอี อีสดชื่นไหมล่ะ สดชื่นไหมล่ะ เร็ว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  เร็ว เบนมาโบเบนมา นี่ครับสวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี ส่วนดูยายสร้อยนะครับยายสร้อยทางนี้ โอ้หาตุ๊กตาเจอไหมไปใช้แล้วไปใช้แล้ว เออ หามันนี่หามากมีด้วย สดชื่นเลยนะครับผม ดูยายสร้อยดีกว่า ยาย สร้อยเล่นม้า อ้าวพี่ม้าตายซ้ำ แบนแต่แต่แล้ว โอ้ยายสร้อยนี่ พี่มากมีนะครับอาบแดดดีกว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จ อาบแดดก่อน ขออาบแดดก่อน ตูโด่งเลย โอ้ยนอนดีกว่า ยืนมันเมื่อย นี่ ยืนมันเมื่อยอีหลาขอนอนดีกว่า เฮ้ย อาบน้ำเสร็จปะแป้งนะครับ อาบน้ำเสร็จปะแป้ง เยี่ยม ปะแป้งเสร็จแล้วนี่ เป็นไงล่ะอาบน้ำเสร็จ นี่เดี๋ยวเราจะแต่งตัวให้มันนี่สวยๆแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูสวยไหมแม่แม่ อีหลางามบอ สวยมากเลยลูกหนูไปหาพี่ต๊อบนู่น หาพี่ต๊อบแล้ว โอ้ได้ชุดสวยนะครับ ชุดสวยมากมันนี่ ชุดสวยมากมันนี่ เอาชุดมันคือบะเทียง คือมันนี่แต่งตัวสวยนะครับ ดู พี่ต๊อบจัดชุดให้หน่อยขยับไปทางนู้นหน่อยนึง นี่ขยับไปทางนู้นหน่อยนึง เอ้พอ ช่วยแล้วดู อยู่กับพี่ต๊อบเนี่ย หนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะแม่แม่ เดี๋ยว เอาชุดมันขึ้นไปคอด้วย โอ้ เชือกคอตึงโพดบ่ ไม่ พอดีแล้วตอบพอดีแล้ว นะครับขอบคุณชุดสวยๆนะครับจากพี่มดนะครับชุดนี้ ชุดแดงสวยมาก แต่ชุดทำไมมาอยู่ตรงคอ ไอ้นี้แหละลึก คันบ่ นี่เป็นไงล่ะ ทำอะไรนะมันนี่ หนูทำอะไรลูก ทำอะไรลูก ทำอะไรลูก ทำอะไรลูกทำอะไร ทำอะไรลูกทำอะไรทำอะไร พี่ต๊อบ มาหามันนี่ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่ดีกว่ามันนี่สวยแต่ชุดเปื้อนแล้วมันนี่โอ้โหต้องซักแล้วนะครับ สองชุดแล้วเปื้อนหมดแล้วนะครับผม
ตัวนี้ปล่อยเลยถึงบอก มันยากบอกเอาที่ไหนจอกไปได้
บ่ไปดอกลูกอยู่นี่ ชุดสวยๆ น้องสวยไหมน้องต๊อบ
สวยตัว
ชุดสวยเนาะ ดูนะ ชอบมากนะครับชุด กระโปรงดูกระโปรง <laughs> สาวกระโปรงเหี่ยนนะครับชุดสาวกระโปรงเหี่ยน
ไปเรียนหาผู้บ่าว แต่อันนั้นเกี่ยวเขาเกี่ยว
ย่างเขาประท่านได้เกี่ยว
ไปบ้าน
ย่าง ประทาเกี่ยวเขาเขาหรอวะ วันนี้หนุ่มๆมาเยอะนะครับพี่ต๊อบพี่ดน <laughs> มันนี่แต่งตัวสวยนะครับ
หายแล้ว หายแล้ว
นี่
น้ำนอนไปนอนไหน
สวยนะครับมันนี่สวยอีหลางามหลาย นะครับผม <laughs> ไปดูพี่ต๊อบนะครับ พี่ต๊อบจะดึงที่นอนนะครับที่นอน ยังไม่ได้ซักเลยมีอีกผืนอยู่นะครับแม่ๆยังไม่ได้เอามาปูให้น้องนะครับ คิตตี้เหมือนกันนะครับสวยมาก เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับแม่ นี่ พี่ต๊อบปูให้น้องเลย ดูนะครับช่วยพี่ต๊อบปูที่นอน ที่นอนมันนี่ที่นอนมันนี่
ดูโอเล่แล้วก็ขี่รถกลับมาจาก
นี่ แล้วไปเจอโอเล่มาจากไหนไปเจอโอเล่ปะ เฮ้ยมาจากแห่งาน
ตอนขี่รถไปวันลอยกระทงตอนกลับมาบ้านก็เห็นโอเล่
อ๋อ อ๋อ
ตัวใหญ่จน ตัวใหญ่นะโอเล่ตัวใหญ่
ใหญ่กว่ามันนี่นิดเดียวเอง เดี๋ยวมันนี่ก็มีงา ช้างดอซี อันนี้เป็นช้างพัง ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม